หน้าที่เก้าสิบหกนะครับ ข้อนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ พีระมิดรูปหนึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละแปดเซนติเมตร ผิวข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเราเจอเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะครับสูงเอียงของพีระมิดจะยาวเท่าไหร่ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วเขาบอกว่าหน้าเนี่ยหน้าของมันเนี่ยนะครับ เป็น สามเหลี่ยมด้านเท่า หนึ่งสองสาม นะไม่ต้องต่อด้วยปลาฉลามขึ้นบกนะครับเพราะว่าตอนนี้ปลาฉลามดังไม่เท่าปลาหมึกนะปลาหมึกดังกว่า ล่าสุดวันนี้นะครับประเทศไทยไม่ยอมแพ้จริงๆนะครับเอาหลินปิง มากินนมกรอบด้วยนะครับ หลินปิงทายว่าประเทศอะไรครับ สเปนนะครับดูข่าวแล้วใช่ไหมเออหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยสิงคโปร์ขุด เอานกแก้วมานะครับวันนี้พี่ไทยไม่ยอมจริงๆครับว่าแล้วนะครับเอาหลินปิงมาทายครับ อ่าตรงนี้แปดนะครับเดี๋ยวถ้าฮอลแลนด์ได้แชมป์ก็หลินปิงก็จะหน้าแตกนะครับ อ่า นะครับ แค่นี้นะครับ เอ่อ เส้นที่วิลาสีม่วงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สูงเอียงนะครับ เส้นนี้ครับจะเป็นสูงเอียง คุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากฐานจะแบ่งครึ่งฐานครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่ สมมุติให้สูงเอียงเป็น L จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ L กำลังสองเท่ากับอะไรครับ แปดกำลังสองลบสี่กำลังสอง ก็จะกลายเป็นอะไรครับ L กำลังสองเท่ากับอะไร อ่าวัยรุ่นทุกคนโปรดทราบ แปดกำลังสองได้หกสี่ครับวัยรุ่นครับ สี่กำลังสองได้สิบหกครับผมวัยรุ่น L กำลังสองจึงเท่ากับสี่แปด L ก็จะเท่ากับคนที่สองของสี่แปด คนที่สองของสี่แปดนี้ทำเป็นรูปอย่างง่ายนะครับ แยกตัวต่อมาซ้ำสองดึงออกมาหนึ่ง นะครับ แล้วเอาตัวเลขที่ดึงออกมานี่มาคูณกัน คำตอบข้อนี้ตอบสี่รูทสามนะครับสี่รูทสาม ข้อสิบสามคำตอบคือช้อยสี่ ต่อไปนะครับพี่จะทบทวนข้อสิบสี่นะครับลองอ่านโจทย์ดู ข้อสิบสี่ มีอะไรเอามาถามไหมครับน้องโทรมาก็ได้นะครับ ก็มีคนโทรมาเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะนะครับ โทรมาได้เลย ข้อสี่นะครับพีระมิดฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละหกเซนติเมตรนะครับมีพื้นที่ผิวทั้งหมดเก้าสิบหกตารางเซนติเมตรจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับข้อสี่ โจทย์ข้อนี้บอกพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับแต่หาปริมาตร ปริมาตรสูตรว่าไงครับ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูง ตอนนี้พื้นที่ฐานเนี่ยเราหาได้แล้ว แต่ตอนนี้นะครับสูงเรายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยกันหาสูงนะครับ โดยโจทย์ข้อนี้บอกพื้นที่ผิวมา พื้นที่ผิวของพีระมิดสูตรว่าไงครับ พื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง ในการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับน้องๆจะต้องทราบสูงเอียง เส้นสีแดงนะครับคือสูงเอียง เดี๋ยวเราจะช่วยกันหาสูงเอียงนะครับพี่ขอสมมติให้เป็น L พื้นที่ผิวเกิดจากพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างแต่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านคูณด้าน ไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างซึ่งเดี๋ยวมันจะติดตัวแปร L เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานของแต่ละหน้าคือหก คูณกับความสูงของแต่ละหน้าคือสูงเอียง L แต่เศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณ L เนี่ยมันคือพื้นที่ผิวของหน้าเดียว แต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทั้งสี่หน้านะครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีสี่หน้าที่เท่ากันทุกประการ จึงคูณสี่เข้าไป จะมาเท่ากับพื้นที่ผิวทั้งหมดที่โจทย์บอกมาคือเก้าสิบหก เดี๋ยวเราจะแก้สมการหาค่า L นะครับ สตูลยูไนเต็ด สองหนึ่งสอง สองสองสี่นะครับอ่า หกคูณหกได้สายหกนะครับโจอี้ บวกด้วยอะไรครับโจอี้หกคูณสองได้สิบสองแล้วตามด้วย L มีค่าเท่ากับเก้าสิบหก ย้ายสายหกไปทางขวาครับ ช่วงนี้นะครับอ่าหลายโรงเรียนแข่งกีฬาสี ช่วงนี้เด็กเยาวขาวๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวให้หลังกีฬาสีอ๋อเยาวไม่ค่อยไม่ค่อยดำนะครับเพราะเยาวแข่งในโลก สิบสอง L เท่ากับหกสิบนะครับ L ก็เท่ากับหกสิบหารด้วยสิบสอง หกสิบหารด้วยสิบสองได้ห้าเด็กยสอง สูงเอียงคือห้านะครับ L ก็จะเป็นห้า ทีนี้เราจะหาสูงตรงนะครับ ขอแทนด้วย H เส้นนี้นะครับคือสูงตรง H H มาแล้วครับพีทารัสมาหาเราแล้วครึ่งหนึ่งของหกคือสาม อีกแล้วครับสามสี่ห้าอีกแล้วครับ สามสี่ห้าถูกต้องครับ สูงตรงจะเป็นสี่ เราก็จะหาปริมาตรได้โดยใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละหกนะครับหกคูณหก คูณด้วยความสูงก็คือสี่ ตัวนี้คูณคูณคูณมันคูณหมดเลยครับการคูณมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มและการสลับที่สองคูณด้วยหกได้สิบสองครับสิบสองคูณสี่คำตอบข้อนี้คือสี่สิบแปดครับ สัปดาห์นี้ยวยสมีโอกาสออกนะพวกนี้ คำตอบคือสี่สิบแปดลูกบาศก์เซนครับช้อยสาม ต่อไปที่จะอธิบายข้อสิบห้านะครับ อ่าลองดูนะ การบ้านเยอะไหมครับ น้องๆเยาวชน ไม่มีเหรอ มีเหรอ โกโก้ขาวจั่วเลยนะครับตอนนี้ ไม่ถูกแดดเลยนะครับ อ่า ข้อสิบห้านะครับพีระมิดรูปหนึ่งมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมยาวด้านละห้าสิบสองสิบสาม และมีปริมาตร สามร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีสูงตรงกี่เซนติเมตร ข้อนี้โจทย์บอกอะไรมาครับ โจทย์ข้อนี้บอกปริมาตรแล้วก็บอกลักษณะของฐานมานะครับฐานเป็นอย่างเงี้ย ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ห้าสองสามเนี่ยคือ คือพีทารัสใช่ไหมห้าสองสามเนี่ย แสดงว่ารูปเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับแล้วก็เป็นพีระมิด เป็นพีระมิดนะครับ อ่า อ่าเป็นพีระมิด สิบสามนี่คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะไม่ใช่สันนะ น้องๆครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาต้องการหาสูงตรง ขอสมมติให้สูงตรงเป็น h นะครับ สมมติให้สูงตรงเป็น h ตั้งสมการหาค่า h นะครับ โจทย์บอกปริมาตรมาปริมาตรสูตรว่าไงเจอเป็นครั้งที่สองของวันนี้เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐาน ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงได้เลย เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานของสามเหลี่ยมปื้ดสิบสอง ความสูงของสามเหลี่ยมปื้ดเป็นห้า แล้วก็คูณความสูงคือ h จับมาเท่ากับปริมาตรนะครับ ปริมาตรคือสามร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสองครับ ตรงนี้คูณคูณคูณ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สองคูณห้าเป็นสิบกลายเป็นสิบคูณ h เท่ากับสามร้อย เก่งมากครับ h เท่ากับสามร้อยหารด้วยสิบ สามร้อยหารด้วยสิบได้สามสิบถูกต้องครับ คำตอบข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับช้อยไหนครับ ช้อยหนึ่งนะครับ สามสิบเซนติเมตร